สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ถนนคนเดินจังหวัดนครพนมนะฮะตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยแลนด์มาร์กอะ อาคารนี้แบบ เป็นอาคารที่แบบคนชอบมาถ่ายรูปกันนะเนี่ยฮะ คนชอบมาถ่ายรูปกันครับเป็น เลอแลนด์มาร์กอะไรสักอย่างหนึ่งครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นองค์พญานาค พญาสัตตะ นาคราชอะไรสักอย่างนะครับ เออถนนคนเดินตรงนี้เป็นจุดที่คนชอบมาถ่ายรูปกันครับเนี่ย เป็นตึกที่เป็นแลนด์มาร์คตึกค่อนข้างสวยนะฮะอยู่ตรงมุมพอดีเลยคนก็จะมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวตรงนู้นจะเป็นถนนคนเดินนะครับมีขายของนะครับ มีของกินเพียบเลย เดี๋ยวพาทุกคนเดินไปดูว่ามีอะไรกินกันบ้าง วันนี้เราไปหลายที่นะครับ มาค่ำที่ แลนด์มาร์คจังหวัดนครพนมนะครับ ลมเย็น ลมเย็นมากเนี่ย มันมีสปอตไลท์นะข้างบน <laughs> ลมเย็นลมเย็นนะฮะทุกคน ดีมากเลย คนเยอะนะคนเยอะคนเยอะมากเดี๋ยวเราจะดูว่ามีอะไรอากาศก็ดีครับตอนนี้น่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศาประมาณเนี้ย เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดู คนดูฮะ ข้างหลังก็จะมีคนนะเลย ไปแล้ว ดูครับ ของกินเยอะมากครับ มีลูกชิ้นลูกอะไร นี่ มีของกินเยอะเลยนะ
ไม่มีปัญญา
โอ้นี่มีเสื้อขายด้วยนะ เสื้อของที่ระลึกฮะเสื้อที่ระลึกเป็นเสื้อนครพนมสีเหลืองนี่ก็สวย สวยนะฮะนี่เสื้อสวยดี นี่มีเสื้อผ้านี่คริสต์มาสคริสต์มาส เสื้อผ้าคริสต์มาส ดูครับทุกคนเพียบเลย ดู ไปไปเดินไปเลย อันนี้ลูกชิ้นทอด ยำมะม่วงปลากรอบเนี่ย มีปลาส้มฮะ ของเยอะครับของเยอะ ของเยอะดีคนก็เยอะด้วยวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันหยุดคนก็จะเยอะนะครับ อันนี้ยำลูกชิ้น ฮะ อ่าเดี๋ยวเดินดูก่อนก็ได้ เดินดูก่อนก็ได้ นี่ขนมเพียบเลย กะละแมกะละแม อันนี้เสื้อผ้า อันนี้ขนมหม้อแกงบัวลอย เนี่ยนี่ก็มีเสื้อของเยอะครับทุกคน เสื้อนี้ก็สวยเนี่ยเสื้อไหมพรมก็สวย เสื้อไหมพรมก็สวยของเยอะคนก็เยอะ เสื้อสวย ไปเดินไปครับ ก็จะมีทั้งเสื้อผ้าแล้วก็ของกินนะครับทุกคน อันนี้วุ้น น้ำบัดลมวุ้น ยี่สิบห้าบาท หมูแดดเดียว นี่รองเท้า นี่เสื้อนี่สวยครับทุกคนเนี่ย เสื้อนี่ก็สวย สองร้อยแปดสิบบาท สวยอยู่ เสื้อผ้าของกินเพียบเลย จากเด็กเดินไปข้างหน้าละ มีข้าวจี่ด้วย มีข้าวจี่ด้วยเนี่ย อ้าว ถ่ายอยู่
ไอติมเจลาโต้โฮมเมดมีหลากหลายรสชาติให้เลือกชิมฟรี อร่อย
อันนี้วัดนะฮะ เดินมาเรื่อยๆก็จะเจอวัด เสื้อผ้าเยอะนะพี่เทียวนะ ใช่ไหม นี่ก็สวยนะกางเกงสีขาวนี่สวย ดูเด็เสื้อผ้าเพียบเลย กระโปรงเกงสีขาว สวย เสื้อก็สวยสิบบาท สี่ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบบาท เนี่ยกางเกงแบบนี้เปิ้ลนี่เห็นนะร้อยยี่สิบบาท ร้อยยี่สิบบาท ใส่ดีนะอย่างเนี้ยอ่าใส่ดี สีดำขายดี นะครับ เดินเลย มีบ้านลมด้วย ของขายเพียบเลย คนเยอะดีครับวันนี้ ของขายเยอะฝนมันไม่ตกเนาะ มันเข้าฤดูหนาวแล้วฝนก็ไม่ตก วันนั้นมาครั้งนู้นน่ะฝนตก ใช่ป่ะ วันนั้นนาฝนตก แบบเดินแป๊บเดียวของมันก็เก็บแล้วอ่ะ แต่วันนี้มาแบบ
หลบเกือบไม่ทัน
เออบรรยากาศดีวันนี้ วันนี้บรรยากาศดี
นี่ลมเย็นดีมากเลยอะ
ลมเย็นแล้วก็ หาของกินน่าจะโอเคเลยวันนี้
เรามาช่วงยังไม่เข้ามาด้วยแหละ
เสื้อนี่ก็สวยนะวันวันพีซวันพีซเนี่ย ใช่ไหม
หมวกน่ารักมากเลย
ไปเราทุกคน เดิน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  ของกินเพียบ มันจะมีร้านข้าวจี่ตรงนั้นนะเปิ้ล มันจะมีร้านข้าวจี่ จะมีไหม สามสิบบาทหรือไงนะ มันจะมีร้านข้าวจี่อ่ะเปิ้ลตรงนี้ จะเจอไหม พี่ทิวกินไส้กรอกไหม
เอาไหมครับอ๋อไม่เอา
อยากกินเหมือนกันนะ
เอาเหรอ
มันจะมีร้านข้าวจี่ข้าวจี่แบบ ใส่กระเทียมมีไส้กรอก ร้านข้าวจี่มันจะอยู่ตรงเนี้ยแต่ก่อนอ่ะ มันเหมือนไม่ได้มา มันจะเป็นร้านแบบ เล็กๆนะ ร้านเล็กๆเจ้าพ่อหมื่นเจ้าพ่อสารหมื่น กระติบข้าวกระติบข้าว กระติบข้าว กระติบข้าวกระติบข้าวครับทุกคน นี่ร้านนี้ร้านนี้แบบ เป็นนั้นมากทุกคนชอบมา ดูนะ นี่ตรงนี้จะเป็นร้านแบบ ร้านขนมหวานร้านขนมหวานน้องๆเขามาขายนะ เนี่ยน่ากินมากทุกคนดู นั่งกินได้นะ พี่เดียวกินไหม เดี๋ยวมาค่อยกินเดี๋ยวรอขากลับค่อยมานั่งกิน คนเยอะมากครับทุกคนดู คนเยอะมากเลย ลมเย็นมาก ลมเย็นมากๆเพราะตรงนี้มีร้านนั่งกินด้วยครับ ลูกชิ้นมัน ขนม เสื้อผ้า ครบหมด มีเสื้อผ้า มีนู่น มีนั่น มีนี่ อันนี้ยังไม่ถึงหอนาฬิกานะครับ เดินออกไปจะเจอหอนาฬิกาตรงเนี้ย ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่เขาชอบมาถ่ายรูปกัน เป็นหอนาฬิกา เนี่ยตรงเนี้ยฮะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรนะทุกคน ไส้กรอกเหรอ เนื้อเหรอ
เอาอันนี้เหรอ
เออ น่าอร่อย เดี๋ยวให้มาซื้อก็ได้ อันน่าอร่อยมากอะนะ เนื้อแบบชิ้นใหญ่ๆอ่ะ อ่า ของกินเยอะมากเลยวันนี้ น่ากินทั้งนั้นแหละ สิบนาทีไปแล้วนะเนี่ย อัดคลิปไปเกือบสิบนาทีแล้ว ยาวๆเลยนะเนี่ย เสื้อผ้าก็เยอะ ขนมก็เยอะ ของกินก็เยอะ คนก็เยอะ นี่หอนาฬิกาถึงหอนาฬิกาแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนดู นี่ครับ หอนาฬิกาที่เป็นแลนด์มาร์คที่คนชอบมาถ่ายรูปนะ ตรงเนี้ย เพิ่งจะหกโมงนะครับ ตอนนี้หกโมงครึ่ง สิบแปดนาฬิกานะ แต่แบบ มืดมากแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไร โตเกียวโคตรระเบิดพิเศษ อ๋อ อร่อยใช่ไหม อ๋อ โตเกียว น่าอร่อยมาก นี่เสื้อผ้า เสื้อผ้า อันนี้ของขายเยอะเลย เนี่ยตรงนี้ครับทุกคน เวลาคนมาถ่ายภาพก็จะมาตรงนี้กัน เนี่ยจะมาถ่ายกันตรงนี้ หกโมงครึ่งนะตอนนี้
โมงครึ่งเหรอ
หกโมงครึ่ง
กินปาเต้คำม่วนไหม
นี่ไง กรุ๊ปเวียดนามเขาเรียกกรุ๊ป อ๋อ นี่ไง นี่ไง สูตร เอาไหม
กินไหม กินอยู่นะ
เออ เอา เอา เอาห้าสิบบาท สอง ครับ สูตร โคตร โคตรเลย โคตรตับเหรอ ปลา ปาเต้ คำม่วน คำม่วนก็คือฝั่งทางนู้นนะ เป็นสปปลาว น่าอร่อยชอบกิน ปาเต้คำม่วน เด็กๆกินอยู่ กินอย่างเดียว แถวนี้มีของกินเยอะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเตี๋ยวเต็มโต๊ะเนี่ย ถนนคนเดิน ตรงนี้คนก็จะมานั่งกินกัน ดึกๆคาดว่าตรงนี้มันมีเหมือนดนตรีสดด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีอะไรลินลินละลวยสักอย่างหนึ่งตรงนี้ แถวเนี้ย ให้ทั้งสองฝั่งนะ โดยเฉพาะฝั่งที่ติดริมโขงเนี่ยจะมีแบบร้านอาหารแต่ไม่ใหญ่มาก ก็มาหาเดินกินเลยได้ ที่นี่ก็จะเปิดเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่นะครับ คนเยอะ ของขายเยอะครับ เดินเที่ยวได้สบายลมเย็น เอ่อ ตรงนี้ก็คนก็จะนิยมมาถ่ายรูปกันตรงนี้หอนาฬิกา คนเยอะครับ เราสั่งอันนี้ปาเต้คำม่วน แล้วรอ สั่งสองชิ้น ชิ้นละห้าสิบบาท มันเป็นเหมือนกับอะไรนะเขาเรียกว่า มันคล้ายๆกับอะไรนะ
ข้าวจี่
ไม่ไม่ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ ขนมปังอะไรนะเขาเรียกว่า
ขนมปังฝรั่งเศส
อ่า
เหมือน
ประมาณนั้น
เป็นข้าวจี่ปาเต้
อ่า กินนี่แหละวันนี้ ก็จะใส่หมู มีใส่หมูใส่นู่นนี่นั่น ใส่หมูยอแล้วก็เอาเข้าไปอบใช่ไหม
แล้วทีนี้ก็จะใส่ผักราดซอส
แล้วก็ใส่ผักแล้วก็ราดซอสเนี่ยทุกคน อร่อยดีเหมือนกันนะ ชอบกิน เวลาเคี้ยวเข้าไปมันเต็มคำเลย ใส่แตงกวา แตงกวาซอย อืม เต็มเต็ม หิวเลย ขายดีนะฮะ ขายดีคนก็มาซื้อกันเยอะนะ ร้านนี้เป็นร้านอะไรนอนม ตรงข้ามนะฮะ ร้านนอนม อันนี้ที่ชาร์จ นี่หอนาฬิกา ของกินเยอะครับ ของกินเยอะมาก เราเคยซื้อไปเนาะ เราเคยซื้อแต่มันแต่ขนมปังเปล่าๆแล้วเอาไปทำเองเนาะ เคยไปทำเอง ปาเต้คำม่วน พี่เขาก็ซื้อสองชิ้นนะ ทีนี้ก็จะเป็นคิวเราละ สองชิ้นเหมือนกัน นี่มาแล้ว ใส่หมูเข้าไป เดี๋ยวตัดคลิปแค่นี้ก่อน ปล่อยแค่นี้ก่อน มันยาวละแค่นี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้านะ ก็จะเดินตลาดเหมือนเดิมเลยครับ ตอนนี้สิบห้านาทีแล้ว คนเยอะ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆ อาจจะได้หลายๆคลิปเลย